เอาละครับ เรากลับมาสู่KENSHI part ที่ 15 แล้วนะครับผม ใน part นี้นะเราได้ทำการรวบรวมตัวละครที่ท่านผู้ชมได้ขอมานะครับ ตรงนี้นะฮะจะเห็นเป็นกองทัพของไวเซสึนะครับของซาสึเกะนะ ตอนนี้ซาสึเกะเป็นคนนำทัพอยู่นะครับ นี่ เราจะมีโทบินะครับเป็นหัวหน้าหน่วย ของหน่วยไวเซสึนะครับ แล้วก็ ไวเซสึเนี่ยมีทั้งหมด 10 คนนะครับ เป็นเผ่าเช็คทั้งหมดเลย แล้วก็ ลักษณะอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นของ ชุดซามูไรนะอย่างที่เห็น แล้วก็ใช้ง้าวนาตะนะครับผม เป็นกองกำลังที่ ดูแล้วแข็งแกร่งมากๆเลยตัวนี้ ทั้งอุปกรณ์เครื่องสวมใส่ต่างๆนะฮะ โอ้เท่ใช้ได้ครับ ก็ใช้เวลารวบรวมมาประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะกว่าจะได้นะฮะ แต่ก็เอาละ ได้เรียบร้อยละ นี่ก็เป็นส่วนของ ซาสึเกะแล้วก็บอดี้การ์ดทั้งสองคนนะครับ คันจิกับเซสึเนาะเป็นคนที่ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกออกมานะครับ ใน part นี้เราจะพาเข้าไป ลุยกันให้เต็มที่เลย โชว์ศักยภาพกองทัพใหม่ของเรากันหน่อยนะครับผม โอเค นี่ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ สวยงามมากกองทัพนี้ นี่จะเป็นกองกำลังหลักของเราอีกกองกำลังหนึ่งเลยนะครับ ป่ะเราไปดูอีกส่วนหนึ่งกันบ้างนะครับ นี่ครับเจ้าวันนะครับ บริเวณนี้ นะฮะได้ทำการเปลี่ยนสีผมเป็นสีขาวตามที่ เจ้าของนะครับ ตัวละครของเจ้าวันได้ขอ request เข้ามาว่าเอาผมสีขาวเนาะ นี่นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนสีผมให้แล้วนะอย่างเท่เลยครับตอนนี้ แล้วบริเวณด้านหลังนะครับผมจะสังเกตว่ามีหุ่นยนต์อยู่3ตัว นะครับแต่ละตัวเนี่ย ก็จะมี B1 B2 B3 แล้วก็ A1 A2 A3 นะครับผม แต่ละตัวเนี่ยก็ จะแบ่งกันระหว่างเจ้าวันกับอากินะนะครับเจ้าวันเนี่ยก็จะเป็น A1 A2 A3 นะครับ แต่ละตัวนะครับนี่อากินะก็จะมี B1 B2 B3 นะครับ3ตัวนี้เนี่ยก็จะแยกกันตามตำแหน่งนะครับเป็นดาบใหญ่เป็นระยะไกลแล้วก็เป็นหมอนะครับ ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้กับ นักรบทั้งสองคนนี้นะครับผมโอเค ก็เป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดเลยนะ3ตัวนี้นะครับ ไม่หน่วยรบ ประจำตัวของเจ้าวันกับเจ้าอากินะนะครับ ถือว่าใช้ได้นะคอนเซปต์ดีนะครับคอนเซปต์ดี โอเค ใช้ได้อยู่ดูเท่ดู อลังการมากตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีมหนึ่งนะครับผม เป็นตัวละครที่นี่ท่านผู้ชมได้ขอเข้ามานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นแกะนะครับ 4 ตัว จะมีฮิตเลอร์นะครับ นโปเลียนนะครับ มีซีซ่า แล้วก็อีลอนมัสก์นะครับผม 4 ตัวนี้เป็นแกะหมดเลยนะ ผมก็หามาให้ตาม request แล้วนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเข้าสู่ในหน่วยของ The Exotic นะครับ ทั้ง 4 คนนี้ นี่ก็เป็นกองกำลังนะครับผม นี่อีกคนนึงนะครับ K-pop Star ตัวละครที่ท่านผู้ชมได้ขอเข้ามาเพิ่มนะฮะ ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยตามที่ Request นะครับผมก็จัดให้ประมาณนี้นะฮะ น่ารักมาก น่ารักมากเลยนะครับผม แล้วก็ขอเป็นโจมตีระยะไกลเนาะ เดี๋ยวไม่สวยนะฮะ ตามที่ขอมา เพราะฉะนั้นก็จัดให้อยู่หน่วย Black Numbers นะครับผม นี่ หวังว่าจะถูกใจนะครับ รูปร่างหน้าตา คิดว่าใช้ได้อยู่นะฮะ นี่ อาวุธโจมตีก็เป็นระยะไกลเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเข้าประชิดตัวศัตรู เพราะถ้าประชิดตัวมากๆเนี่ย อาจจะแขนขาขาดได้ <laughs> โอเค เราก็ใส่อุปกรณ์ให้ ใส่ให้เรียบร้อย นี่กางเกง ผมลงมอดเป็นกางเกงขาสั้นให้ด้วยนะ เพื่อความเซ็กซี่นะครับ สวยสวยสวยครับ สวย เอาละ ผมว่าเราได้ตัวละครครบทุกคนแล้วนะ ตามที่ท่านผู้ชมได้ขอเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราไปดำเนินการกันต่อดีกว่าครับ พาเข้าเมืองกัน ไป นี่ครับ กลับมาเมืองเราแล้ว เมืองเราตอนนี้นี่ อารยธรรมต่างๆนะ เติบโตอย่างมากมายนะครับผม สังเกตว่าทุกคนก็มีวิถีชีวิตนะครับผม ทำไร่ไถนากันเข้าไป หาอาหารเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับ อ๋อ ไม่มีปลาไม่มีปลาเกมนี้ <laughs> มีปลาอยู่แต่ว่าเราเลี้ยงปลาไม่ได้นะ ชุมชนของเราก็เติบโตมาอย่างมั่นคงเข้มแข็งนะครับ มีสวัสดิการเพียบพร้อมให้กับสมาชิก ชาวเมืองทุกคนเนาะได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ นี่ เป็นบรรยากาศนานๆที่จะได้กลับมาพักที่เมืองของเรานะ ที่บ้านเกิดเมืองนอน ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีวิทยาการเทคโนโลยีต่างๆ ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หลังจากเราเป็นพันธมิตรกับเผ่าซามูไรมานานนะ เราจะลองสู้กับเขาดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเราก็ผจญภัยไปแทบจะทุกที่แล้วนะครับผม ดูฮะบ้านเมืองของเรา สวยงามเจริญเติบโตนะครับ ทุกคนมีหน้าที่มีงานให้ทำนะฮะ ใครที่ทำงานของตัวเองเสร็จก็จะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ นั่งพักทานอาหารนะครับ ตัวละครของทุกคนก็เรียกได้ว่าดำเนินชีวิตไป ตามรูปแบบที่เรียบง่ายนะครับ โอเค ไป เราไปออกลุยกันดีกว่า อย่างที่แจ้งไปนะ เราจะบุกโจมตีเผ่าซามูไรนะครับ นี่จะเปิดงานก่อนเลย ตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกับเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวอลังการนะครับ โจมตีจักรพรรดิเลย นี่ผมมาถึงเมืองนี้แล้วครับ บริเวณด้านบนนี้ เมืองเฮฟนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาจักรพรรดิข้างในกัน ตรงนี้ถ้าเกิดเราเปิดฉากโจมตีเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่รอด <laughs> ถึงเราจะมีเยอะกันขนาดนี้นะครับ แต่ไม่รอดแน่นอน เพราะว่ามันโหดมาก เราจำเป็นที่ต้องใช้กลยุทธ์นิดนึงนะฮะ เข้าไปเลย โอเค นี่ครับกองกำลังไว้เซสึ ไป ขึ้นไปชั้น2 เนี่ยจักรพรรดินั่งอยู่นั่นนะครับ ไป โซนเข้าไปดูหน่อย สวัสดีครับ โอ้ ชื่นชมใหญ่เลย บอกว่าเก่งกว่า ขนาดว่าอะไร ไอกอเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ มาดูด้านบนนี่ นี่ครับ กลุ่มกำลังหลักของเขา พวกนี้คือโหดมากนะ เราจะต้องจัดการพวกนี้ให้หมดนะครับ ถ้าเกิดพวกนี้ลุกขึ้นมาสู้นี่เราแพ้แน่นอน ผมจะใช้วิธีการอุ้มนะครับ <laughs> ลักพาตัวมันดื้อๆเลย กำลังนอนอยู่ ด้วยความที่เราเป็นพันธมิตรกันกับเขานะ เราสามารถที่จะอุ้มพวกเขาได้โดยที่เขาจะไม่ขัดขืนนะครับ ยกเว้นจักรพรรดิแล้วก็ตัวละครสำคัญต่างๆ เราจะไม่สามารถอุ้มได้นะ แต่ตัวละครพวกนี้เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นทหารที่โคตรเก่งก็ตามนะครับ แต่ว่าเราสามารถอุ้มได้ โดยผมจะทำแบบนี้นะ นี่ ยืนประจำตำแหน่งครับ กองกำลังไว้เฉยๆเดี๋ยวกดสต็อปไปก่อนเลย กดหยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาทุกคน หยิบขึ้นมา เอาขึ้นมาให้หมดครับ อย่าให้เหลือไว้ เวลาเราเปิดฉากโจมตีเนี่ย ตัวละครพวกนี้จะได้ไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านนะ นี่ครับ ยกขึ้นมาพร้อมๆกัน เรียบร้อย หน่วยพิทักษ์เจ้าจักรพรรดินะฮะ โดนอุ้มไว้หมดแล้ว โอ้จักรพรรดิจะขึ้นนอนแล้ววะ จักรพรรดิกำลังง่วงแล้วเดินขึ้นมาแล้วครับตามไปก่อน มาแล้ว ไป มาแล้วมาแล้ว อุ้มมันยังมีคนเหลืออยู่เหรอ ไปหนู อุ้มมาให้หมดครับ โอเค เหลือจักรพรรดิตรงนี้ใช่ไหม ให้มาวินกับเจ้าซีนะเปิดฉาก นี่ครับเราไม่สามารถอุ้มได้นะ โจมตีเลยแล้วกัน อีกคนนึงตรงนี้นะครับ ตัวละครสำคัญเหมือนกัน โจมตี ใช้2คนรุมก็น่าจะชนะนะครับ เอามัน นี่เราเปิดฉากโจมตีแบบไม่รู้ตัวสลบไปแล้วหนึ่ง นี่เรียบร้อยหมอนี่ ช่วยชีวิตมาก่อน ไอ้จักรพรรดิคนนี้ เอามันดิครับ เอาดิ นี่เราให้มาวินจัดการ เรียบร้อย อ่ะรักษาพยาบาลก่อนก่อนมันจะตายนะ เราจะมันไปฆ่าที่เมืองเรานะครับ จะไปขังไว้อดอาหาร เพื่อล่อให้ แม่ทัพของมันออกมา กำจัดเรานะครับ ลักพาตัวไป โอเค เรียบร้อยครับเอากลับเมืองเลยฮะ ต้องรีบดำเนินการนะก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับนี่ วิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ไปลูก วิ่ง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  วิ่งเข้าไประหว่างทางอย่าถูกโจมตีก็พอ ต้องรีบกลับ นี่ครับ ผมกลับมาที่เมืองแล้วเอาตัวละคร ซามูไรเก่งๆทั้งหมดมาขังทิ้งไว้ในนี้เรียบร้อยนะ ผมจะให้มันหดอาหารตายให้หมดนะครับ ยกเว้นแต่ว่าซามูไรจะยกทัพมาช่วยมันทันนะ ก็ขึ้นอยู่กับ ฝั่งนู้นนะว่าจะ ส่งกองกำลังมาช่วยทันหรือไม่นะครับ เราจะไม่ฆ่าเขาทิ้งนะเราจะขังไว้จนกว่าจะตายไปเอง เราจะรอดูไอ้แม่ทัพใหญ่นะที่เป็นตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะเก่งมากเลย ดูว่าจะยกทัพมาตีเราหรือเปล่า นี่ ถูกคุมขังจับกุมตัวไว้ที่นี่ส่วนตัวละครสำคัญนะครับจะถูกจับไว้ใน เรือนจำความมั่นคงสูงของเราตรงนี้ ถูกขังแช่ไว้ในน้ำนะ นี่ครับ มี2ตัว นี่ Emperor ร้องไห้ ส่วนในคนนี้ ไอ้คนนี้โอ้โหมันด่าเราอะ <laughs> มันบอกว่าเรามากันเยอะ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าจักรพรรดิมันมีดาบดีนะ เดี๋ยวผมจะให้มาวินมาเอาดาบ จักรพรรดิมันมีดาบทองนะครับ ไปปล้นดาบมันมา นี่ครับ เราใช้ดาบเขียวอยู่ เราเอาดาบทองมาใช้เลย เยี่ยม เอาไปไว้ด้านบนดีกว่ามั้ง เอาไว้เบอร์1ดีกว่า ได้ละ โอเค โอ้ ชุดเกราะก็สวยนี่ ขอด้วยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย เอาละครับ เมื่อกี้เราเอาทัพแรกบุกไปแล้ว ต่อไปเราจะเอาหน่วย Free Fighter ของเราไปทำงานกันบ้างนะ นี่นะครับ R2 นะ ตามที่ request เข้ามาตอนนี้เราใส่แขน Strength ให้แล้วนะครับ พอดีว่าตอนทำสงครามนั้นแขนเกิดเสียหายพอดี ยังมีแขนอีกข้างหนึ่งนะ เตรียมไว้ให้ โอเค ไป ผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะ ที่จะโชว์ศักยภาพของหน่วยนี้ นี่ครับ บุกมาที่นี่เลย โอ้โห โมมูวิ่งเร็วมาก นี่ครับ คลังสมบัติ เราจะต้องบุกที่นี่ครับ ทีมงานเรา Free Fighter แล้วก็โมมู1ตัว ไป บุกเลยแล้วกัน โอ้โห ฐานมันเยอะเว้ย เยอะนะเนี่ย ซามูไรเฝ้าพื้นที่ครับ เฝ้าประตู เยอะเยอะเยอะ แต่ไม่กลัวครับ เราก็เยอะเหมือนกัน มาแล้ว กองกำลังนักมวยของเราครับ Free Fighter จะเปิดฉากโจมตี เอ้ย ยัง มีสัตว์ประหลาดนะ มาโจมตีให้ก่อน เดี๋ยวเรายืนดูมันก่อนดีกว่า ให้มันสู้กันไปก่อน นี่ ไอ้พวกนี้ก็กำลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ได้เวลาแล้วเรา โจมตีได้ละ โจมตีบอล ไม่ เปิดฉาก ต่อย นี่ กองกำลังนักมวยครับ โอ้ เมื่อกี้น่าโดนฟัน เฮ้ยอะ ผิวครับผิว เคนชิโร่สลบแล้ว เอามัน R2 ได้แขนมาใหม่ ได้แขนสเต็งมาใหม่ โถ มันชุลมุนมากครับ น้องริวเรา เอามันหน่อย กระโดดต่อยนี่ โหย ขากระเด็นเลยอะ ขาใครวะนะ ขาศัตรูนะครับ โดนต่อยร่วงหมดอะ อากินะก็บาดเจ็บเหมือนกัน ไอ้นี่เหลือแขนเดียวละ ถีบ เรียบร้อย นี่ เราทะลวง แนวป้องกันที่หน้าประตูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรักษาเพื่อนนิดนึง บาดเจ็บกันค่อนข้างเยอะอยู่ เคลียร์มันให้หมด รีบเคลียร์มันให้หมด ต่อยมาให้ร่วง ตกหน้าผาไป เอาละ พวกนี้เอ้ย โอ้โห มันจับตัวเพื่อนเราไป มันจับอากินะ ปล่อยเพื่อนเรานะโว้ย บังอาจเกินไปแล้ว นี่ กระโดดเคกหัวมันทีนึง บังอาจมาจับอากินะ ผมว่าเราเริ่มบาดเจ็บกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเราหาที่พักกันหน่อยดีกว่า ก่อนที่จะบุกเข้าไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราพักฟื้นพลังกันก่อน แต่ยามพวกนี้มันเกะกะจริง หน่วยรักษาความปลอดภัยครับ ถีบ ถีบ นี่ นี่เรา โอ้ เคนชิโร่ บาดเจ็บ มา เราออกมาพักข้างนอกกันก่อนนะครับ ดู เราบุกถล่มซะเละเลย เลือดนองเต็มพื้น เดี๋ยวเรา ตั้งแคมป์ตรงนี้กันก่อน พักฟื้นเพิ่มพลังกันแป๊บหนึ่ง เพื่อความพร้อมนะฮะ โอเค ตัดฉากมาอย่างรวดเร็วนะ ตอนนี้ผมฟื้นพลังทุกคนเข้ามาเต็มที่ละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยกันต่อ พร้อมบุกขั้นตอนต่อไปแล้ว โอ้ย ตัวนี้มันฟื้นแล้วนี่หว่า แต่เหลือแขนข้างเดียวแล้วนะ จัดการมัน นี่ ร่วง ฆ่ามันให้หมด เปิดสงครามกับเผ่าซามูไรอย่างเต็มตัวครับ นี่ หวังว่านาย จะทำให้ฉันสนุกขึ้นได้บ้างนะ ซามูไร โจมตีมัน เรียบร้อย ไอคนนี้มันถึก มันถึก มันไม่ยอมล้ม โอ้โหย เฮ้ย มันเก่งนะเนี่ย ถีบร่วง ไอตัวนี้มันลุกขึ้นมาแล้ว อย่าให้มันลุก เอาละ ได้เวลาบุกเข้าชั้นในแล้ว กำจัดหน่วยป้องกันด้านหน้าออกเสร็จแล้ว เข้าไปดูด้านในกัน ว่าที่นี่มันเป็นยังไงครับ โอ้ ยังมีคนเฝ้าเหรอ เอ้ย ไอตัวนี้มันใช้อาวุธอะไรวะนะ เป็นค้อนทุบเหรอ ซามูไรเขาใช้ดาบกันทำไมมันใช้กระบองวะ ฆ่ามัน โอ้ นี่ไง ค้อนที่มันใช้ กระบองที่มันใช้ มันใช้ของดีด้วย กระบองสีทองนะครับ ไอตัวนี้ หัวหน้า The Vault Warden นะครับ เป็นผู้พิทักษ์ของ Vault นี้ มา หลังจากที่เราขโมยอาวุธเข้ามา เราก็บุกชั้นต่อไปครับไอคนนี้ ใจสู้จริงวะ ล่วงไปดิ นี่กองกำลังซามูไรเหรอ ป้องกันพี่ไม่อยู่หรอกน้อง พี่กองกำลังนักมวย เป็นไงล่ะ ค่ายมวยเราฝึกมาดีครับ จัดการซามูไรเรียบร้อย ไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่า โอ้โห แม่งมีแต่กรงขังเนี่ยครับ โอ้ นักโทษทั้งนั้นเลย เราปล่อยตัวนักโทษออกมาเล่นกันดีกว่าครับ มา เราจัดการปลดปล่อยนักโทษของพวกซามูไรออกให้หมด ปลดปล่อยครับผู้ที่ถูกคุมขัง มา พวกเจ้าเป็นอิสระแล้ว เราจะช่วยเขาครับ ปลดปล่อยให้หมด โอเค ออกมาข้างนอกกัน นี่ครับ พวกนักโทษต่างๆก็ติดสอยห้อยตามเรามาด้วยนะ นี่ครับ เราต้องพาเขาไปที่ปลอดภัย วิ่งออกมาห่างๆก็แล้วกัน โอเค วิ่งกลับบ้านไปเลยดีกว่าครับ ไป กลับบ้านเรากัน ปลดปล่อยตัวนักโทษออกมา โอเคครับ วิ่งมาถึงบ้านแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะตอนนี้ หลังจากผ่านศึกหนักมานะฮะ กลับมาพักผ่อนที่บ้านเรากัน โอเคครับ หลังจาก Free Fighter ออกโรงแล้ว Black Number ก็ต้องเล่นบ้างนะ โอ้โหดิ อาวุธเตรียมพร้อมมากครับ หน่วยนี้นะ หน่วยสังหารระยะไกลของเรา เพื่อนเราโชว์ผลงานไปแล้วนะครับ ทั้ง The Guardians แล้วก็ Free Fighter นะ เพราะฉะนั้น Black Numbers เรา อยู่เฉยไม่ได้ครับ เราต้องเล่นด้วยครับ เดี๋ยวเราใช้วิทย์ไปด้วยอีกหนึ่งคนนะ เป็นคนถือของนะครับ มา ไปกัน เราไปโชว์ศักยภาพของ หน่วยรบระยะไกลของเรากันบ้างครับ มาแล้ว นี่ครับ หน่วยนี้นี่ เหมือนกับเป็นกองกำลัง sniper ก็ว่าได้ครับ โจมตีระยะไกลมากๆ มันมาแล้วหนึ่งคน วิ่งมาแล้ว โอ้โห มาคนเดียว อ้าว จัดให้เขาหน่อยครับ โจมตี ยิง โอ้โห ดูดิ โดนยิงพรุนอ่ะ เรียบร้อย เอาละครับ เดี๋ยว เอาเจ้าวิทย์มาหลบไกลๆหน่อย เดี๋ยวโดนลูกหลง นี่ตั้งป้อมเลยครับทีมนี้ เข้ามาดิ ไม่ถึงตัวพี่หรอกน้อง ยิงมัน ยิงครับยิง สงสารนะวิ่งมาไม่ถึงอะโดนยิงก่อน นี่ ร่วงหมดนะครับ โอ้โห มันปิดประตูไว้แล้วอะแสดงว่าเมืองนั้นโดน แต่เราจะ เข้าไปละเลงอีกรอบนะครับ แสดง แสนยานุภาพของเราหน่อย นี่ โอ้โห ยิงร่วงหมดอะโอ้โห อย่างโหดนะครับ ทีมเนี้ย ยืนยิงแบบ เก่งแค่ไหนก็ไม่รอดอะ วิ่งเข้ามาไม่ถึงตัวโดนยิงตายก่อน โหดจัดจริงครับ เปิดประตู มันขังประตูไว้เราเปิดทิ้ง โอ้โห ทุบอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อไหร่จะพังวะเนี่ย น่าจะใช้เวลาอยู่ครับ อุ๊ย โดนยิงร่วงแล้ว กำลังจะตาย เคป๊อปสตาร์น้องใหม่เราปฐมพยาบาลก่อน โห เกือบแย่เลยครับ เลือดหมดตัวเลย แสดงมันยิงมาจากด้านบนนะ ยิงมาจากหอคอยแน่เลย ฆ่ามัน ไม่ ยื้อไว้ครับ ระหว่างที่เพื่อนกำลังเปิดประตูเราต้องถ่วงเวลาไว้ บุกมาไม่หยุด บุกมาไม่หยุด สั่งสอนมัน ฆ่ามัน จัดการมันให้หมด จัดการมันให้หมด เอาดีครับ ซามูไรเหรอ ประตูนี้ก็เปิดยากเปิดเย็นเนาะ เราจะเปิด เปิดเร็ว เปิดแล้ว ได้เวลาบุกแล้วครับ โอ้โห น้องสลบอะ ไอซ์ช่วยแบกหน่อย น้องตัวเล็กไปไม่เอา เอาโทรุมาดีกว่า บุกเข้าไป นี่ครับ ข้างในถึงแม้ประตูมันจะปิด แต่มันก็มีซามูไรเฝ้าอยู่ค่อนข้างเยอะนะ ซามูไรเจ้าที่ครับ โอ้โห มา บุกเข้ามาในร้านขายของ ขึ้นมาชั้นบนดีกว่าเรา ปิดบ้าน ปิดบ้าน ถอนกำลังขึ้นมา มากบดานอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนนะ กลับเข้ามา กลับเข้ามาก่อน ข้างนอกเยอะเกินไปละ โอเค เราขึ้นมาตั้งหลักบนนี้ก่อนครับ เราก็บาดเจ็บเยอะอยู่ หลายคนเลยฮะ หลายคนเลยที่สลบไปแล้วนะ เพราะว่า ถึงจะแกร่งยังไงแต่ศัตรูมีจำนวนเยอะมากๆนะครับ ซามูไรเนี่ย โอ้ เจ้าม่อนสลบไปแล้ว เคป๊อปสตาร์ โอ้ อ้าว ยืนแบบล่วงแบบอยู่ๆก็วูบลงไปนะ อ่ะ จัดที่จัดทางให้ดีครับ พักฟื้นกันก่อน โอเค นี่นะครับ ตั้งป้อมมันบนนี้แหละ อยู่จนเย็นแล้วครับ สังเกตบ้านเมืองฮะ โอ้โห โดนถล่มเละเทะ เป็นซากปรักหักพังไปแล้วครับ ซามูไรสูญสิ้นแล้วอารยธรรม โดนทลายครับ บ้านเมืองเละเทะไปหมด หลังจากเราจับตัวจักรพรรดิเข้ามานะ ไม่มีคนปกป้องเมืองครับ เมืองโดนถล่ม โจมตีมันหน่อยดิ ยิงเป็น sniper จากบนตึกนะครับ ดูดิมันจะเข้าถึงตัวเราไหมเอ้ย เดี๋ยว อยู่ไหนวะนะ มันจะต้องขึ้นตรงบันไดนั้น เรามาดักรอที่บันได ดักรอ ดักรอ นี่ครับกำลังขึ้นมาแล้ว โจมตี ดูครับทุกคนตั้งท่าเตรียมพร้อม อ๋อ เราลืมกดให้มันตีระยะไกล เราเลยใช้มีดฟัน ไม่เป็นไร ลองกับไอ้คนนี้ดิ ยิงมัน ดูว่าถ้าเกิดเราใช้อาวุธธนูยิงนะฮะ มันจะเข้าถึงตัวเราไหม โอ้โห โอ้โห ดูดิ ขึ้นมาถึงโดนยิงกระหน่ำอ่ะ สุดจัดครับ ตอนนี้เราฟักฟื้นจนแข็งแกร่งกันทุกคนละ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะ ทุกคนได้สติ มีพลังงานเพิ่มเติมเหมือนเดิมแล้ว ถือได้ว่าเราแสดงศักยภาพได้เต็มที่ละ เดี๋ยวเราจะกลับเมืองของเรากัน นะครับ ตอนนี้ประกาศศักดาให้ซามูไรได้รู้ซึ้งแล้วว่าใครกันที่เป็นใหญ่ในโลกแห่ง KENSHI นะครับ โอเค หลังจากเปิดฉากโจมตีไปทั้ง3เมืองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นศัตรูกับซามูไรอย่างเต็มตัวละ คิดว่าไม่นานก็คงจะต้องถูกบุกแล้วล่ะ นะครับผมใน part นี้ก็เรียกได้ว่าเปิดฉากต่อสู้นะครับผม part ต่อไปก็เป็นการตั้งรับรอการโจมตีของซามูไรบ้างนะฮะสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ต้องเรียนตรงๆว่า ช่วงนี้นี่มีงานเยอะมากจนพอผมเสร็จงานผมก็ขี้เกียจนะ พูดตรงๆ ช่วงนี้มีงานต่างจังหวัดบ่อยจริงๆครับ ต้องขออภัยสำหรับทุกท่านที่รอคอยด้วย แต่ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังติดตามกันอยู่ ขอขอบคุณจริงๆนะ ผมก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีบางช่วงนะครับที่มีการห่างหายไปบ้าง แต่ว่าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจ แล้วก็คอยกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กดไลค์ให้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ